สวัสดีตอนเช้าค่ะ กลับมาพบกับกุ้งมังกรนะคะ วันนี้นะคะ กุ้งมี กาแฟนะคะ วันนี้เราจะมาทานกาแฟกันตอนเช้านะคะ นี่เลยค่ะ Jcoffee นะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ เติมคอลลาเจนให้ผิวนะคะ แล้วก็ควบคุมน้ำหนักนะคะ พอทานตอนเช้านะคะ เราจะสามารถ รู้สึกนะคะ เราจะรู้สึกอิ่มไปทั้งวันเลยนะคะนี่ต้องลองนะคะ นี่นะคะกุ้งเตรียมน้ำร้อนมาแล้วนะคะ เราผสมน้ำร้อนประมาณ ครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็เทกาแฟลงไปเลยนะคะ อ่ะเทให้หมดซองนะคะ จากนั้นก็คนนะคะ คนให้ละลายนะคะ คนให้ละลายนะคะ กาแฟตัวนี้ มีคุณสมบัติหลักก็คือควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วยังสามารถนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายนะคะ ก็ สามารถช่วยได้นะคะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ อืม เป็นกาแฟที่นุ่มมากนะคะ อร่อยมากนะคะ ก็วันนี้นะคะชวนมาดื่มกาแฟกันนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะสั่งสินค้านะคะ เป็น Jcoffee นะคะ ก็ติดต่อกุ้งตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ